มีคนถามว่านะคะ ช่วงแรกๆเนี่ยที่เราท้องนะคะ มีอาการปวดหัวใช่ไหมคะคลื่นไส้อาเจียนนะคะ แบบเนี้ยอาการแพ้ท้องแบบเนี้ยจะเป็นเมื่อไหร่แล้วก็เป็นไปนานไหม มีบางคนบอกว่าเนี่ยตอนนี้เข้าเดือนที่2แล้วก็ยังไม่หายเลยนะคะ แล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้แล้วเมื่อไหร่มันจะหายทรมานจังเลยอะไรแบบเนี้ยนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ค่ะ ก็ตอนนี้ก็พาน้องผิงผิงมาเล่นสวนสาธารณะด้วยนะคะ ก็น้องผิงผิงกำลังจะให้ ร้อยพวงมาลัยนะคะ ร้อยพวงมาลัยดอกเนี่ยค่ะ ดอกอัญชันนะคะ ไม่ใช่ร้อยพวงมาลัยเพราะร้อยเหมือนแบบว่าเนี้ยค่ะ เป็นแบบเหมือนมงกุฎนะคะทำเป็นมงกุฎดอกอัญชันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะครูก็จะทำไปด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุยกันไปด้วยเนาะ น้องผิงผิงก็เดินอยู่แถวๆนี้นะคะ โอเค พาลูกตอนเย็นนะคะ ก็วิถีชีวิตคุณแม่ก็คือพาลูกมาเล่นสวนสาธารณะนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสวนสาธารณะของหมู่บ้านค่ะ ก็คือว่ามีคนบอกถามแบบเรื่องอาการแพ้ท้องนะคะ ก็จะเล่าให้ฟังว่าอาการแพ้ท้องน่ะ คือมันจะมี คือคนท้องอ่ะจะมีอยู่3ระยะนะคะ ระยะเขาเรียกเป็น ท้องทั้งหมดนี่คือ9เดือนใช่ไหมคะ แล้วก็9เดือนนี่คือ3เดือนแรกก็คือไตรมาสแรก 3เดือนที่2คือไตรมาสที่2แล้วก็3เดือนถัดมา 3เดือนสุดท้ายค่ะ คือไตรมาสที่3พูดง่ายคือเอา9นี้หาร3 9หาร3ก็ตกเป็น3ช่วง ช่วงละ3เดือน 3เดือนแรก 3เดือนถัดมา แล้วก็3เดือนสุดท้าย ซึ่ง3เดือนสุดท้ายเนี่ยนะคะ ไตรมาสสุดท้ายเนี่ยไตรมาสสุดท้ายหรือ3เดือนสุดท้ายอันนี้เราก็ต้องระวังพวกก็คือแบบเลี่ยงอาการที่แบบการเดินทางไกลหรืออะไรเพราะว่าจะทำให้คลอดก่อนกำหนดได้นะคะหรือแม้กระทั่งแบบ เลี่ยงทุกอย่างการมีเพศสัมพันธ์หรืออะไรต่างๆนานานะคะส่วน3เดือนแรกนี่ก็คือเป็นช่วงท้องอ่อนๆท้องแรกอันนี้สิ่งที่เราต้องระวังก็คือในเรื่องของอาการแท้งนะคะอาจจะหลุดได้ง่ายเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอย่าเดินทางไกลนะคะระมัดระวังคนไหนอายุมากแล้วก็ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะแล้วก็ในช่วงไตรมาสแรกเนี่ยค่ะ3เดือนแรกนี่แหละจะมีอาการแพ้ท้องนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครถามว่าจะแพ้ท้องนานเท่าไหร่แพ้ท้องช่วงไหนก็คือแพ้ท้องในช่วงไตรมาสแรก นะคะ บางคนอาจจะเริ่มเร็วก็คือแบบรู้ว่าตัวเองท้องเนี่ยภายใน1เดือนเนี่ยคือเริ่มแพ้ท้องแล้วบางคนอาจจะมาแพ้ท้องเอาเดือนที่2นะคะ แล้วส่วนมากเนี่ยคือจะหายเมื่อไหร่ก็คือจะหายประมาณคือพอหมดไตรมาสแรกก็คือ3เดือนแรกอะค่ะก็คือจะหายนะคะพอเข้าสู่ไตรมาสที่2ก็ประมาณเดือนที่4เดือนที่5เดือนที่6อะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยก็คือหายแพ้ท้องแล้วก็จะเริ่มทานอาหารได้แล้วพอแม่เริ่มทานอาหารได้ทีนี้ก็จะอ้วนละนะคะทีนี้แม่ก็จะน้ำหนักเพิ่มขึ้นเยอะแต่ในช่วงไตรมาสแรกเนี่ยนะคะก็คือช่วง3เดือนแรกใช่ไหมที่มีอาการแพ้ท้องมันก็จะมีการคลื่นไส้อาเจียนปวดหัว นะคะบางคนก็จะมีการเพลียมากนอนเยอะมากเงี้ยถ้ามีอาการเหล่านี้ถือว่าเป็นปกตินะคะแต่ถ้าใครมีอาการแบบว่าเหมือนอาเจียนมากผิดปกติจนกินอะไรไม่ได้เลยอันนี้ต้องไปหาหมอนะคะเพราะว่าคุณหมอจะให้ยานะคะยามาทานเพื่อที่จะลดอาการแต่ถามว่ามันจะหายไปไหมมันก็ไม่หายไปนะคะมันก็ยังมีอาการอยู่แต่เราก็เหมือนประคับประคองมันไปอะค่ะในช่วงแรกมันจะทรมานมากมันจะกินอะไรไม่ได้เลยนะคะ แต่ยังไงก็ตามมันจะสวนทางกันกับความต้องการของเด็กในท้องเด็กในท้องเนี่ยช่วง3เดือนแรกเนี่ยนะคะเป็นช่วงที่สำคัญมากเพราะว่าจะมีการฟอร์มอวัยวะต่างๆไม่ว่าจะเป็นหัวใจตับปอดพูดง่ายๆคือสร้างอวัยวะต่างๆให้สมบูรณ์นะคะหัวใจตับปอดสมองนะคะแขนขาคือทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นนะคะอาหารนี่สำคัญมากๆถ้าลูกได้อาหารดีในช่วงนี้นะคะลูกก็จะแข็งแรง ก็จะไม่เจ็บป่วยก็คือจะไม่พิการไม่เสี่ยงต่อการพิการนะคะแต่ถ้าหากว่าลูกนะคะในช่วงนี้คือไม่ได้รับสารอาหารหรือไม่ได้รับยาป้องกันพวกโฟลิกนะคะโฟลิกเนี่ยจะป้องกันคือ ช่วยให้ไขสันหลังเนี่ยค่ะคือมันจะมีหลอดประสาทอยู่คือมันจะปิดพอมันปิดเนี่ยคือมันจะปกติทำให้เด็กเนี่ยสมองไม่ผิดปกตินะคะแต่ถ้าไอ้ตัว <laughs> น้องพิงพิง be careful แต่ถ้าไขสันหลังลูกเนี่ยไม่ปิดนะคะก็คือมันเปิดไอ้มันก็คือตรงไขสันหลังเนี่ยมันจะมีไอ้เขาเรียกว่าหลอดประสาทอยู่ซึ่งถ้าไม่ปิดนะคะจะส่งผลกระทบก็คือทำให้เด็กเนี่ยสมองเนี่ยมีความผิดปกติหรือสมองพิการเด็กนะคะจะเสี่ยงก็คือตายในคือแบบเป็นอาจจะเป็น embryo death ก็คือเป็นตัวอ่อนเสียชีวิตหรืออาจจะเป็น ทารกในครรภ์เนี่ยค่ะเสียชีวิตในท้องอะไรแบบเนี้ยนะคะคือก็จะเสี่ยงมากเลยแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะคือ อันที่จริงแล้วคือภายใน 28 วันหลังจากที่ ไข่ปฏิสนธิเนี่ยค่ะได้รับการปฏิสนธิหลังจากนั้น 28 วันเนี่ยหมดเลย จะสร้างหมดเลยนะคะใน 28 วันหลังจากที่ไข่ปฏิสนธิเนี่ยคือ สารอาหารต่างๆต้องเต็มที่ต้องมีพร้อมถ้าแม่สมบูรณ์แม่แข็งแรงแม่มีสารอาหารต่างๆเก็บไว้ในตัวมากแล้วลูกเขาก็จะร่างกายของเราก็จะดึงไปให้ลูกใช่ไหมคะในการสร้างอวัยวะต่างๆลูกก็จะไม่ขาดแต่ถ้าแม่ไม่แข็งแรงนะคะขาดสารอาหารอะไรต่างๆเนี้ยบางอย่างอย่างธาตุเหล็กนะคะโฟลิกที่ครูองุ่นพูดถึงเนี่ยหรือธาตุเหล็กเนี่ยนะคะอันเดียวกันเนาะนะคะ อันเนี้ยถ้าแม่ขาดนะคะ ก็จะทำให้ลูกอ่ะไม่สามารถที่จะคือร่างกายไม่สามารถดึงไปใช้ให้ลูกสร้างอวัยวะได้ ลูกก็จะขาดตัวนี้ก็จะทำให้ลูกเสี่ยงพิการแล้วก็เสียชีวิตได้ หรือบางทีถ้าลูกไม่เสียชีวิตก็คือ เกิดมาก็จะพิการแต่กำเนิดนะคะ ซึ่งอันนี้มันสำคัญมากๆเลยเห็นไหมคะว่ามันสวนทางกันมันคือลูกต้องการเยอะแต่แม่กลับคลื่นไส้อาเจียนนะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ที่เป็นในช่วงนี้ที่คลื่นไส้อาเจียนนี้ก็ต้องพยายามเหมือนกับ ต้องพยายาม คือยังไงล่ะ ต่อต้านตัวเองนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งคิดว่าอุ๊ยกินอะไรไม่ได้แพ้ท้อง ถ้างั้นไม่เอาละกัน ไม่กินแล้วกัน กินข้าวคลุกเกลือแล้วกัน อะไรแบบเนี้ย มันก็คงไม่ดี เพราะว่ากินข้าวคลุกเกลือมันไม่ได้มีประโยชน์นะคะ ก็ยังไงต้องฝืนตัวเอง ต้องกินให้ได้ กินไข่ กินนม กินปลา กินหมูไก่ คือกินอาหารให้มีประโยชน์ ผักผลไม้ให้ครบ5หมู่ อันนั้นจะดีที่สุด ทำให้ลูกแข็งแรงนะคะ หวังว่าคลิปนี้น่าจะตอบคำถามสำหรับคุณแม่นะคะ ที่ถามมาว่าเมื่อไหร่จะหายแพ้ท้องเนาะ เราจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สุดท้ายก็คือก็ทนนั่นแหละค่ะนะคะ ไม่มีทางไหนที่จะช่วยได้ละนะคะ กินยาไดเมนไฮเดรเนตเนาะ เป็นยาแก้คลื่นไส้อาเจียนที่อาการแพ้ท้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วยในการแพ้ท้องก็จะบอกว่ายิ่งกินยิ่งง่วงอะค่ะ นอนทั้งวันทั้งคืนไม่ได้เป็นการคือไม่ได้ทำงานเลยนะคะ ไม่เป็นการเป็นงานเลย ทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ <laughs> น้องผิงทำอันนี้มาให้นะคะ แล้วก็บอกว่าให้ทดลองเหมือนแบบว่าเป็นการกินนะคะ โอเคนะคะ เหมือนแบบว่าทำก๋วยเตี๋ยวมาให้ เนี่ยนะคะ ถ้าเรามีลูกเราก็พาลูกมาเล่นสวน แล้วก็มันก็เหมือนแบบเขาเล่นขายของขายขนมอะไรเงี้ยนะคะ แล้วถ้าลูกไม่มีเพื่อนเล่น เราก็ต้องเล่นกับลูกไปนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเล่นกับน้องผิงผิงต่อนะคะ
It's so fun.
Yeah, very good. Well done, Ping.
No. I love you.
ต่อนะคะ ถ้างั้นก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับคุณแม่นะคะ ถ้าใครชอบฝากกด Subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากครูองุ่นค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ
Welcome to enjoy our video and click the subscribe so you don't miss your episodes. Bye bye.